สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันเหมือนเดิมนะครับนำมาวันนี้ก็จัดให้ครับผมกับเจ้าไฮโลไทยครับผมมาวันนี้ทุนมา สองพันห้าร้อย ครับผมมา จัดไปครับผมมาทุน สองพันห้าร้อย วันนี้ครับมาต่ำสองเอี่ยวสามเอี่ยวไปเลยครับผมมาเนี่ยครับหนึ่ง สอง สามไปเลยครับเปิดแรกงามๆเนาะหมวยเนาะมา หยัดเขาให้ครับผมมาปรับสองร้อยกันหยัดไปที่หนึ่ง สอง สามกันเลยครับผมมา เต็มคาราเบลครับมา เป็นได้ครับขอเน้นๆละกันนะครับเหมือนไม่เหมือนมือกันให้เลยครับผมมา เอาหมวยมาหมวยจัดมาขอมันหมานยังไงอ้าวสามมาแล้วยังไงโอ้โหสามสามสองครับโอ้โหเต็มคาราเบลครับผมเนาะสามสามสอง
สอง สาม สาม
เอากำไรมาก่อน สามพัน ครับโอ้โหบอธรรมดาครับเปิดแรกครับ เปิดแรกแห้งหมานครับผมจัดไปจัดไปมา ขอกำไรสักสี่ห้าพันนี่ก็อยู่ได้แล้วทุกคนเลย แบบนี้ครับโอ้โหสุดจัดประหลาดบอกครับมาเร็วเค็มเร็วทุกคน ไปทางใสดีว่าทุกคนเลยเปิดนี่ดาดาดาเผื่อมันได้เต็มคาราเบลมาเน้นๆเลยทุกคนมายัดไปเลยครับผมมา เน้นสี่ครับเดินแดงครับเราเดินแดงครับดอกนี้ขอเดินแดงหน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะ มาขอมันหมาน มันหมานได้บราเอ้เดินแดงแดงนี่เนาะเดินแดงแดงนี่ได้บรายังไงโอ้โหสีเขียวมันหมานเถอะ ห้า สี่สอง
สอง
ไม่โดนสักดอ่กเลยทุกคนเลย
สี ห้า
สิบเอ็ดไฮโลครับเจ็บหนักครับผมเจ็บหนักโอ้โห เป็นได้ลาสิบเอ็ดไฮโลแดกเข้าครับผม มาเปิดนี่ขอจากสี่พันไปทุกคนเลยมา ขอกำไรสักสี่พันเนาะหนีเลยทุกคนเลยมาขอมันหมาละกันนะดอกนี้อะหมวยเออ มาดอกนี้ขอเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปสักหน่อยละกันนะครับผมมา ยัดไปเลยครับผมหนึ่งสองสามครับเอ้ยไม่ใช่สองสามสี่ครับผมโอ้โหลิ้นลิ้นพันกันครับผมมา ยัดเขาให้ครับผมยัดเขาให้ครับผมมา เน้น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 ครับเอาโหลืมสี่สองได้ไงวันนี้เราเอาไว้ใส่บ่ทัน มัวแต่ห่วงสิบเอ็ดไฮโลครับผมมา สี่สองลืมครับผมมามันหมามันหมาอ้าวสาม สามโอ้โหหนึ่งสองสามครับเต็มเครื่องครับผมจัดมาครับสามสองครับได้เต็มเครื่องแบบนี้เป็นยังไงครับหนึ่งหมื่น
หนึ่ง สอง สาม
หกร้อยครับผมมาจัดมากำไรครับผมกำไรครับกำไรเท่าไรกำไรแปดพันครับผมโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกครับอยู่บ่ได้แล้วครับผมเนาะไปหาถอนกันดีกว่าครับผมได้กำไรเยอะขนาดนี้แล้วก็ไปครับไปเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยละกันนะผมวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปกันก่อนเลยละกันนะครับผมเนาะขอบคุณครับ